สีดำดุดูกับล้อ บี บี เอส มาอีกแล้วนะ มาพร้อมกับตัว Minorchange เอ็ม ซี ด้วยนะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เลยนะครับ มีกล้องออกที่กระจกเรียบร้อยนะ แล้วก็ชุดแต่งเหมือนเดิมนะครับ จัดให้แบบเต็มที่หล่อๆ คันนี้ตัว อี แอล นะครับ เป็นตัวรุ่นท็อป พันแปดร้อย เลย แล้วก็เป็นตัว Minorchange เนาะ ชุดแต่งเหมือนเดิมนะครับ นี่กระจังหน้าเปลี่ยนให้ใหม่เป็นสไตล์ Type R สีดำแบบนี้ พร้อมโลโก้ H แดงแบบนี้นะ ยังไม่พอลิ้นหน้าติดตั้งให้ใหม่นะ เป็นแบบคาร์บอน Kevlar นะครับ แล้วก็รุ่นท็อปเป็นไงมีสมองให้จากโรงงานใช่ไหมครับ ล้อแม็กเบิกใหม่อีกแล้วนะครับ บี บี เอส ขอบ สิบแปด นิ้วนะ แล้วก็มาพร้อมยางใหม่ด้วยนะครับ สองสองห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ผมมีสามลายใช่ไหม มีเวล มีอ่า ที ซี แล้วก็มี บี บี เอส นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยลูกค้าชอบ บี บี เอส เยอะที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ สวยๆ เงาๆ ฉ่ำๆเลย เจ้าของเก่าคันนี้ดูแลดีนะ ผมว่าสีค่อนข้างแบบเงาอะเงามากเลยนะครับ ฉ่ำๆ ยังไม่ได้เคลือบเลยนะคันนี้ ด้านท้ายหล่ออยู่แล้วจากโรงงาน ไฟท้ายตัว สี่ ไว้หลังติดตั้งให้ใหม่นะครับ เซ็นเซอร์ สอง จุดนะครับ มาครบ พร้อมกล้องมองหลังด้วย เฮ้ย ทะเบียน สวยนะ สองห้าสี่เก้า เหมือนปีพศใช่ไหม ก็โอ้ยด้านหน้าเก้าด้วย เก้าไก่ถุง สองห้าสี่เก้า เจ้าของก็ให้มานะ ผมว่าสวยดี ไฟท่อ อ่า ลืมไม่ได้นะครับ เจ เอส Racing นะครับ เพิ่มความดุดัน เพิ่มความสนุกเข้าไปในการขับขี่นะ อ่า แต่ว่าเสียงเนี่ยไม่ดังมากนะครับ อยู่ในห้องโดยสารก็ไม่ได้กวนมากเท่าไหร่นะครับ อ่า ข้างในนะครับ รุ่นท็อปจะเป็นเบาะหนัง โอ้โห ใหม่มาก เป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้นะครับ ปรับไฟฟ้าด้วย ตรงกลางมีลายตารางคาร์บอน Kevlar นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ จอ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีกล้องออกที่กระจกมองข้างเรียบร้อยนะ แล้วก็ Defi ขาดไม่ได้เลย หก ตัวสวยๆนะครับ เข็มกวาดเรียงนะครับ แล้วก็มีการตั้งค่า warning ได้ ปรับเปลี่ยนสีได้ ที่สำคัญไม่ตัดต่อสายไฟด้วยนะครับ อ่า เพราะเราเสียบต่อแบบ โอ บี ดี เลขไมล์คันนี้เท่าไหร่นะ หนึ่งแสนกับ แปดพัน กิโลนะครับ ไม่มีการกลับ ไม่มีการกรอนะครับ คันนี้เจ้าของเก่าเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับ ประวัติชัดเจนเลย มาดูตัวเครื่องยนต์ไหมเครื่องยนต์เป็นตัว พันแปดร้อย นะ อ่า พันแปดร้อย อ่า หนึ่งจุดแปด ไอ วี เทค ดูแลง่ายๆใช่ไหมครับ ฝาตรงสวยเลยเห็นไหมฝาแท้นะครับ มอกอยู่ครบ แล้วก็บาร์โค้ดอยู่ครบด้วยนะครับ คานฝั่งขวานะครับ โอเค เรียบร้อยสวยงามนะครับ แชสซีตัวรถสีดำโรงงานด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับ มาฟังราคาดีกว่า อ่า บอกเลยว่าวันนี้นะครับ ใครหารถที่แต่งมาพร้อมแล้วนะครับ ออกรถแค่บาทเดียวนะครับ แล้วก็ผ่อนได้เจ็ดปีเนี่ย คันนี้มาให้เรียบร้อย แล้วก็เป็นตัว Minorchange ด้วย สีดำดุดุอีกต่างหากนะครับ ผมเสนอขายเพียงหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพื่อน หกแปดเก้า นะ ราคานี้เนี่ย ชุดแต่งเบิกใหม่ทั้งคันนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์เต็มอีกต่างหากนะครับ อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้หรือเปล่า สบายมาก เหมือนเดิมเนาะ ผมมีไฟแนนซ์ทุกที่ทั่วประเทศนะ ถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถก็เหมือนเดิมนะครับ จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเช่นกันนะครับ ที่สำคัญก็รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะ และเหมือนเดิมซื้อรถที่ต้นตาลได้รถแต่งเท่ มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน